ดูเอาละกัน ดูเอาละกัน ดู ชอบวิ่งขวิดอย่างนี้ประจำเลย มันเจ็บรู้ไหมฉลาม นักเลงนักเลง พ่อนักเลงตัวจ้อย ดู ดูเอาละกัน ดูเอาละกัน ดู ชอบวิ่งขวิดอย่างนี้ประจำเลย มันเจ็บรู้ไหมฉลาม เกือบโดนละเกือบโดนละอีกนิดนึงอะ อีกนิดนึงโดนตีแล้วนะ โอ้ นี่สองพี่น้อง มันเป็นอะไรฮะฉลาม มันเป็นอะไรเดินดีๆไม่ได้เนี่ย ชอบวิ่งขวิดเนี่ย เดี๋ยวแบ็คเดี๋ยวแบ็คเดี๋ยวแบ็ค มันเจ็บเว้ย เกือบแล้ว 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 แม่เกือบวีนแล้ว เออ มาแล้วไอ้แสบ ผีหลอก ปาวาน ตากผ้าให้แม่อีกแล้ว ดูอ้าวทั้งพี่ทั้งน้อง อืมอืม เก่งมากลูก มีสองแสบ ขยันกันจริงๆ ช่วยทำงานบ้าน